เดี๋ยวเรามาฟังดูเหล็กของพี่เอกนี่ เอฟ ซี
ยี่สิบ
เหล็กของพี่เอกนี่ก็จะมีตรงนี้นะครับ กองใหญ่นี่นะ เอฟ ซี ทั้งหมดก็
นี่คือ
กี่บาท ส่วนของผมก็สิบเส้นนะ เอฟ ซี สิบเส้นผมซื้อไว้ทำครัวให้กับพี่ชายคนบ้าเห็ดเนาะนะครับ ถ้าเกิดเหลือก็เอาไว้ทำโรงรถในอนาคตเดี๋ยวเรามาฟังดูยอดว่ามียอดไหนบ้าง เก็บไปทางก็ได้บ่เออเฮ้ยมันมันมีเก็บไปทางก็ได้เด้
ฮะ
<laughs> เก็บไปทางก็ได้เพิ่นว่า
สะดวกครับ
บ่
เออ
ได้สบายเลยครับ
แล้วไอ้เจ้าว่าไง
ปลายทางก็ดีเพราะว่าอันนี้เงิน
ไปทางก็ดี
เงินเขา
ไป
ว่าข้างตรงนะเก็บไว้ข้างนี้ก่อน
ฮะ
ถ้า
อืม
เอาไปเก็บไว้ข้างกันเลยครับ
ถ้าเคยเคยเคยส่งกันแล้วก็ไม่เป็นไร
โอเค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 
อ่าเอาสรุปก็เดี๋ยวฟังดูยอดก่อนว่ามีเท่าไหร่บ้าง
แล้ว ครับอ่าตอนนี้บิลบิลแรกอ่าห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทบิลแรก
อ่า
สวัสดีครับ
ที่ร้อยร้อยแปดสิบโลครับ
ห้าพัน
นะครับ
ห้าพัน
ใช่
แรกคือ
ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
นี่
ลงไปลงไหนจะไป
ห้า เจ็ดสอง
อืม
เติมหลอดเติมร่ม
ศูนย์เนาะ
ครับ
เทคหลอดเทค
อันนี้คือของผมเนาะเจ็ดสี่สามสิบ
บิล ใช่ครับบิลใหญ่ผมผม
เอาลงใหม่เล็กหน่อย
ค่าขนส่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ร้อย ใช่ครับ
รอบโอเค
อืม
อันนี้บิลบิลที่สองครับ
บินที่สอง
สามพันสองร้อยเจ็ดสิบบาท
โอ้ของในสามพันสอง
อืม
ร้อยกิโลครับร้อย
ร้อยเจ็ดสิบบาทร้อยกิโล
อืม
ครับ
อืมอ่ะ
คือในเสาร์เรื่องมืออื่นตีหาเลยที่เผา
เออเออออกแต่ดึกเลยเด้อไปกินข้าวพุ่นเลยก็ได้
เอาเอาข้าวเบื่อนะเอาข้าวไปนะ
เออเอาเพิ่นบอกว่าสิออกแต่เช้าพี่น้องมืออื่นเน
นี่นะเอฟ ซี
ถ้ารวมสองบิลก็ยอดนี้เลยครับแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
อะนะฮะ ครับผม โอ้สองบินนะ
อืมอันนี้คือสองบิน
ครับผมเราไม่รวมนะฮะเรา
ครับ
อ่ะสรุปเราไปจ่ายหน้างาน
แยกกัน
ได้ครับไม่มี
ส่ง
ครับผม
ปัญหาครับเพราะว่า
ตรงโน้นเลย เออ
ครับผม
โอเค
กันเองครับผมก็
ห้าเจ็ดสองศูนย์นะจะได้เตรียมเงินไว้ถูกเนาะ
หลายรอบแล้ว ได้ครับไม่มีปัญหา
โอเคขอบคุณหลายๆครับผม
อ่ะ
ครับผม
พรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับค้าขายร่ำรวยครับผมไป
ครับได้เลยครับ
เอออ่ะ
เราก็เสร็จแล้วเราก็
เดิน เดินทางกลับ
กลับเลยดิ
ครับ
กว่าจะถึงเดี๋ยวมันสิมืดฮะนะ
โอเค
ครับผม
มืดแล้ว
<laughs> ขอร่ำลากันตรงนี้เด้อฮะ <laughs> โอเคฮะทุกท่านเดี๋ยวเราจะ
ไปเราเดินทางกลับนะร้านเหล็กนะเอฟ
กลับ กันแล้วเนาะ
ซี นี่เบอร์โทรตามนี้นะพี่น้อง
นะครับหลังจากมาซื้อแล้วก็ได้เหล็กอย่างดีเลยนะครับเกรดแล้วอีกครั้งหนึ่งนะให้ดูชื่อร้านโน่น
นี่นะครับ ไป อัน
เหล็กเกรด เอ บี นะครับเหล็กเก่าหลังมือสองนะครับเบอร์โทรตามนั้นแล้วก็สาขาที่เรามาก็จะเป็นสาขานะครับอำเภอวานอนเนาะทุกท่านเนาะก็เอาขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็
คันคำว่าอยากแถมก็แถมไปเลยเด้อ <laughs> จะเดินทางกลับใน เอฟ ซี หลังจากซื้อเหล็กเรียบร้อย
จะเดินทางกลับแล้วเนาะอีกอย่างหนึ่งของ
นะครับ
เค ซี ยู ก็ขอบพระคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เมตตานะครับในการเป็นมอบทุนทรัพย์ในการซื้อเหล็กของ อี เค ซี ยู นะฮะท่านขอบคุณท่านมากๆเลยเนาะ เอฟ ซี ทุกคนด้วยแหละครับที่เป็นกำลังใจให้
อืม
อี เค ซี ยู นะครับแล้วก็ทีมงานพวกเราเนาะ ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะฮะทุกท่านเพราะว่า นี่ก็ใช้เวลาก็ค่อนข้างน่าจะนานอยู่นะเพราะว่ากว่าจะเดิน
เดี๋ยวเราเดินทางกลับนะพี่
ทางถึงบ้านก็เนาะ
ก็กว่าจะเดินทางกลับไปถึงบ้านเนาะ
ไกลอยู่ขามาก็โอ้กี่ชั่วโมงไม่รู้นะฮะ
เดี๋ยวค่ำมืด นั่งรถมากี่ชั่วโมง
สองถึงสามชั่วโมงได้อะ
เราออกมากี่ตั้งแต่ตอนไหน
<coughs> แวะกินข้าวช่วงเที่ยงก็ประมาณบ่ายสองชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมงนะ
อืม ไป
โอเคไปเดินทาง
เดินทางกลับ ไปก่อนเด้อไอ้เด้อกลับกลับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับโชคดีขอบคุณครับครับผม
ครับผมดีครับดีครับ ครับผม ครับ
ครับผม
ไปกินต้มไก่อยู่พุ่นละ
อืม
<laughs>
ไปก่อนพี่น้อง
เราเดินทางใน เอฟ ซี เออ ได้เหล็กแล้ว
โอ้ขอบคุณ นายโพธินะฮะแล้วก็น้องแดที่เป็นธุระนะครับพา
ฝากไว้เท่านี้ครับผมครับผม
นะครับมาถึงที่เลยนะขอบคุณมากด้วยเนาะ
ครับผม
เอาไปเรา ไปแล้วพี่น้อง จะกลับบ้านกันแล้ว
เราเลี้ยวตรงไหนได้บ้างวะ ฮะเลี้ยวตรงไหน
ถอยเลยถอยเลย เลี้ยวบ่
เลี้ยวบ่
แล้วแต่แล้วแต่
เลี้ยวได้บ่
ฮึบ
ไม่รู้ว่าจะเลี้ยวตรงไหนไม่รู้
แต่ ต่อเส้นเนี่ยประหยัดไปก็ราวๆ
ต่อต่อเส้นประหยัดไปเยอะไหม
โอ้ ร้อยกว่าบาทนะโอเคอยู่นะ
ต่อเส้นร้อยกว่าบาทเนาะ
อืมเฉลี่ย เพราะเส้นหนึ่งมันประมาณแปดกิโลแปดกิโลสาม
เออ อ่า
แปดสาม แปดสามยี่สิบสี่ เส้นหนึ่งใช่ไหม
เออใช่
ค่อยค่อยค่อยคูณถูกไหม
ไม่รู้เหมือนกันผมใช่อย่างเดียวนะ
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบแปดแปด บางเส้นเก้ากิโลบางเส้นแปดกิโลกว่าก็ตีเฉลี่ยสักเก้าเนาะ
อืม
เก้าสามยี่สิบเจ็ด
อืม
สองร้อยสามสองร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ยยังไม่ถึงสามร้อยด้วยซ้ำ
อือฮึ อืม
โอ้ถือว่าถือว่าถูก
ประหยัด
เออสองร้อย
ประหยัดเกือบครึ่งอยู่
เอาแบบเต็มๆเลยสองร้อยเจ็ดสิบนี่ก็ ประหยัดไปสองร้อยเจ็ดสิบลบสามร้อยเอ้ยสี่ร้อยสิบ
อืม
นะเอาราคาที่ต่ำสุด
อืม
คำนวณกันนี่ก็ โอ้ ร้อยกว่าบาทเฮ้ย โอ้
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบนี่ก็ สามร้อยสามสิบเป็นสามร้อย ร้อยสี่สิบบาทอะต่อเส้น
ต่อเส้น
ต่อเส้น
ประมาณ
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาทต่อเส้น
เฉพาะเหล็กสามร้อยสี่สิบเมื่อกี้ผมซื้อไปอ่าของผมนี่น่าจะประมาณสิบสี่เส้น
เฉพาะเหล็กสาม สิบสี่เส้น
สิบสี่เส้นนี่ก็ประหยัดไป
ประมาณเกือบสองพันแล้ว
โอ้เกือบสองพันแล้วทุกท่าน
อ่า
เอาเรื่องอยู่นะนะเฉพาะเหล็กสามนะแล้วก็เหล็กสองด้วยเหล็กกล่องสองนี่ก็น่าจะลดหลั่นกันไป
เอาเรื่อง อืม อืม
เสร็จแล้วก็ประหยัดได้เกือบเกือบสามพัน
อืม
ก็คุ้มค่าอยู่นะคุ้มค่าอยู่ที่มาเนาะ
คุ้มค่ามาอยู่เนาะ
คุ้มค่าอยู่ครับผม
เออโอเคส่วนของผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยซื้อ ซื้อสะสมไว้ก่อน
อ๋อ
ก็คือเดี๋ยวรอเหล็กกล่องสองมาค่อยไปซื้ออีกไปซื้ออยู่นู่น
อ๋อ เออเออ
เห็นเดี๋ยวทำเท่าแก่เจ้าของร้านทำมาเราก็ค่อยเอารถเอารถกันเก่านะ วิ่งไปเอา
ไป ไปขนเอาเลยเนาะ
อ่าไปขนเอาเลยสักสิบยี่สิบเส้นก็ว่ากันไป
อ่าอ่าอ่า
เออเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ทำ
อืมอืมอืม
อืม
ประมาณนี้แหละเนาะก็โอเคนะถือว่าโอเคอยู่คุ้มค่าอยู่เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันนะทุกท่านก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เนาะ
โอเคครับผม ก็ ใช่ก็ฝากไว้ตอนนี้เหมือนกัน
นะครับวันนี้อาจจะมีแต่คลิป น้อยไปหน่อยนะฮะเดินทางทุกท่าน
อ่ะ ใช่ อาจจะไม่มีคลิปเลย
อ่า <laughs> ของผมยังโชคดีนะครับที่ยังมีอ่า ภรรยานะครับถ่ายคลิปให้อยู่ที่บ้านเนาะนะครับโดยการ
อืม
อ่าแล้วเขาก็เอาทางนู้นนะเครื่องพ่อเครื่องอะไรอัพลงไปผมก็ยังโชคดีนะส่วนในบทที่ก็
ครับผม
ไม่มีคลิปเลยนะทุกท่านเพราะว่าขับรถก็ขอบคุณมากๆนะที่เสียสละเวลามาเนาะก็ขอบคุณมากๆอ่าโอเคฮะคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ครับผม ยินดีครับผม อ่ะขออนุญาตเดินทางเหมือนกันนะ เอฟ ซี ฝากไว้ตอนนี้ สวัสดีครับ